สวัสดีครับยัง
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ พาน้องเฟสมากินตำอะไรนะ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งปลาหมึกด้วยใช่ไหมเออ ตำอยู่ให้อยู่หน้าครับพี่น้องมาเด้อกินแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ อย่ามาอีกดู นี่ครับก็สิมีผัก ผักกาด ผักชีลาวเนาะครับเนาะ
มาละ มาละ
ไหนมาละ เออ
นี่
อ่ะ
นี่อีก นี่อีก
เหรอนั่นก็เป็นมะเขือเนาะ
ใช่
นี่ก็เป็นไก่
นี่อะพ่อกุ้งตัวเป็นๆเลยนะ
นี่ไก่ เอาไก่ออกข้างก่อนเนาะ มาเด้อครับพี่น้อง อืม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อืม
เฮ้ย
อืม บรรยากาศอยู่หน้าครับ
อือหือ
อร่อยไหม
อ่ะ
นี่ก็ไก่ทอดนะครับพี่น้อง ซื้อมาสิบบาทครับนี่ ใหญ่ๆครับ บ้านเฮานี่ ครับ อร่อยไหม เราอยากกิน
เฮ้ยอะพ่อ
เออเป็นหมากมาละ
อะพ่ออะพ่ออะไรเนี่ย
หืมกินกุ้ง
โอ้
มาเอา งัวคั่วอยู่หน้าครับ ก็เลยกินส้มตำเนี่ยจะหน่อย
หนังแน่นกว่าหนังแน่นเท่าของจีนเลยเนี่ยพ่อ
เหรอ มาเล่นฝ่าครับ กรอบไหม
กินอันนี้ได้ด้วยนะเนี่ย ขอดูหนูก่อนใส่กุ้ง ใส่ปลา ใส่ปลาร้าไม่เอาปลาร้าไม่เอา
มาแล้วครับพี่น้อง ตอนปลาร้าเพาะไม่ได้เอามา
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาก็ไม่ต้องเอาแต่
แซ่บๆน้องกันนะครับ
พอดู พระ
เออ ให้ให้กล้องดูด้วย เด็กมันมาครับมาครับ เออ โอ้มันมีปลาหมึกด้วยนี่ไงปลาหมึกนี่ เพาะตำปลาหมึก แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง อ๋อ
มาเดี๋ยวจะต้องเอาออก
ไหน
อืม
เอานี่มันออกเหรอ
ใช่นี่เอาเปลือกมันออก เพราะดูเอาออกแน่นๆ อืม อืม เอ้ยขี้ ขี้ออกมาแล้ว เอ้ยขี้ยังเหลืออีกแล้วเนี่ย อืม
เอากุ้งให้แม่ป๊อปด้วยแม่ป๊อปรอกินอยู่ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ